ครับ สวัสดีครับ พบกับสิงห์พัฒนาการช่างกันอีกครั้งนะครับ วันนี้จะพา ทุกท่านนะครับ มา ดูการ บรรทุกของเทเลอร์สิงห์พัฒนาของเรานะครับ อันนี้เป็นการบรรทุกรถไถนะครับคูโบต้า 47 นะครับ คูโบต้า 47 แรง นี่นะครับ ผมผัน ด้านหน้า แล้วก็ ด้านหลังนะครับ ผานพวนนะครับโทษทีเป็นผานพวน ตัวนี้เราใช้ เทเลอร์เป็นเหล็กกล่องนะครับ อันนี้คือแปลง เมื่อก่อนเป็นบรรทุก รถไถแชมป์30 แรงนะครับ จะใช้เป็น2ล้อ แต่นี่ก็ เปลี่ยนมาเป็น4ล้อนะครับ เพื่อเพิ่ม ขนาดบรรทุกน้ำหนัก 47 แรงหรือ 50 แรง ได้สบายนะครับ ใช้4ประตูลากสบายเลยนะครับ อันนี้ก็ ลากจากบารกรรมมานะครับ อำเภอบารกรรมจังหวัดพิษณุโลกนะครับระยะทางลากมา ส่งรถไถ ลูกค้านะครับ เป็นระยะทางประมาณ20 กิโล เศษๆนะครับ สบายมากนะครับ เป็นแค่เป็นเหล็กกล่องไม่ใช่เป็นเหล็กรางน้ำนะครับ เหล็กกล่อง3นิ้ว ลากไม่มีปัญหาครับ วิ่ง ฉิวเลย นะครับ ตอนนี้ก็คือ ช่วงระยะ ผานด้านหน้ามันยาวนะครับ ก็เลยต้องถอด สะพานขึ้นออก เพราะว่าถ้าใส่สะพานขึ้นมันจะติดผานด้านหน้า เลยต้องเอาออกนะครับ แค่นี้นะครับสนใจก็ ติดต่อมาได้นะครับเทเลอร์ ลาก จะเป็นรถแบ็คโฮนะครับหรือรถไถตามขนาดที่ท่านต้องการสั่งกันได้นะครับ ครับเจอกันใหม่ครับ ครับสวัสดีครับ